หลังจากที่เราได้เล่นเกม Garten of Banban ภาค 4 จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเก็บตกนะครับ แบบพวกความลับหรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ที่ผมบอกว่า Garten of Banban 4 จบไปเนี่ย ภาคต่อไปคือ Garten of Banban 5 ไม่ใช่นะครับ เพราะถ้าเราดูจากตัวเลขดีๆเนี่ย มันคือ Garten of Banban ภาค 6 นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไม แต่เท่าที่ผมคิดไว้ก่อนนะครับ มันน่าจะเป็นไปได้อยู่ 2 แบบนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบแรกที่ผมคิดเนี่ยก็คือ หลังจากที่เขาบอกว่าพื้นจะถล่มใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราลงไปชั้น 5 เนี่ย ก็คือมันก็จะทับลงมา ฉะนั้นก็เราก็ต้องลงไปชั้น 6 อะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะตั้งชื่อภาคตามชั้นที่เราอยู่ครับ อย่างอันนี้ก็คือชั้น-4แล้วก็อยู่ภาค 4 ฉะนั้นอันนี้อาจจะลงไปชั้น-6แล้วก็ตั้งชื่อเป็นภาค 6 นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่ให้ผมเดานะ คือ ท่านนายอำเภอโทสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าให้เราหาคาถาของเจ้าจิงโจ้ก็คือคาถาของจิงโจ้ตรงนี้นะครับ นั่นแหละก็คือผมคิดว่าคาถาเนี่ยอาจจะอยู่ชั้น-6ก็เป็นไปได้ แต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงก็ต้องรอติดตามภาคต่อไปนะครับ น่าจะอีกสัก 2-3 เดือนนี่แหละ งั้นก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูการเก็บตกความลับแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองโหลดเกมดูนะ ครั้งที่แล้วน่าจะถึงตอนจบแล้วล่ะมั้ง คือตอนไหน โอ้ วัด
The naughty ones are escaping!
โอ้ไน
I've managed to get the elevator to work,
อ๋อ ไอตอนนี้
but only partially.
โอเค ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปทางอื่นเนี่ย เจสเตอร์มันจะตามเรามาไหม
Now.
โอ้ ตรงนี้มันเขาปิดทางอยู่ครับ โอ้ แล้วเจสเตอร์ตามเรามา โอเค ใช่ว่าเจสเตอร์ตามเรามาเราตายไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่นะครับ ซึ่งก็ความลับผมไปหามาแล้วว่ายังไงบ้าง อ่ะ โอเค มาเริ่มกันใหม่ สวัสดีเจ้าโอพิล่า ตรงนี้ก็คือเจ้า ธรรมทากิกับชมาทากิใช่ไหม ตรงนี้เราปล่อยลูกนกไม่ได้แล้ว สวัสดี มันจะรอเราอยู่ใช่ไหม ผมไม่ โอ้ นั่นไง มันออกมาเลย โอ้ my god ก็คือเราเดินออกไปใกล้ๆมันไม่ได้เลยนะครับ เราต้องรีบวิ่ง อ่ะฮะ โอเค โอเค เรียบร้อย ตกใจหมด <laughs> นึกว่าเราเดินไปดูมันได้อยู่ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าถึงตรงปลายแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ยอมกด เราไม่ยอมกดอันไอ้ปุ่มอันนั้นเนี่ย ที่เราต้องให้โอพิล่าไปยืนอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเราจะยังรอดไหม เพราะว่าเหมือนอันนั้นมันเป็นแค่ปุ่มเปิดประตูนะครับ ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้ตรงมุมนั้นอ่ะ มันไม่สามารถออกมาได้อยู่แล้วไง เพราะว่า ตัวมันใหญ่เกิน <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เข้ามา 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 เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ตรงนี้ยังไม่สุด โอ้โห แล้วมันสั่นมาก โอเค นั่นแหละ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว กระโดดไป โอ้โห มันช้ามาก มาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้เราจะตายไหม อ๋อ เราไม่ตายครับ โอเค เราต้องวางเจ้าโอพิล่าไว้ตรงนี้ ไป ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตอนท่านนายอำเภอโทสเตอร์นะครับ ตอนที่เราต้องตอบคำถามอ่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราตอบแบบไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ มา วางเจ้า เอะเราติด เรา <coughs> ติด อ่ะ วาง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 ฮึบ ทีนี้เราก็ต้องขึ้นมาวางไว้ข้างบนนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะหยิบเจ้าโอพิล่ามาละ เอิม <laughs> โอพิล่า เป็นไรเนี่ย เหมือนมันสั่นนะ แล้วมองอะไรอยู่ โอเค ฉะนั้นเราก็ ต้องมากดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีใครลากเราไป เราหันไม่ได้เลยครับ หันหน้าไม่ได้เลย มันจะแค่มีคนลากเราไป ผมอยากให้เขามีการ skip คำพูดได้ เพราะว่าแบบบางครั้งเราก็เล่นไปแล้ว แล้วเขาก็เหมือนแบบไม่มีการ skip คำพูดได้แล้ว คือมันต้องมานั่งฟังอะ อย่าให้มันเป็นเหมือน
Listen up.
ไอตอนแรกที่มีคลิกดูเวลานะครับ
That whole act
ที่มันมี skip ได้
You're a prisoner.
โอเค อ่ะโอเค
You'll do. Someone locked up all the criminals in the swamp.
อ๋ออันนี้เราต้องตอบว่าไม่ครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องลองตอบว่าไม่
Is that you?
จะเป็นยังไงบ้าง
Interesting. Huh. I wonder who did that then.
Moving on.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
ไม่ครับไม่เคย ไม่รู้จักเลย
No? Well, consider yourself lucky. That's a crazy one.
อ่ะฮะ
Third question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
ไม่ครับ ไม่เคยคุยด้วยเลย
That's not what I heard.
<laughs> อ้าว อันนี้เหมือนเขารู้ แต่ว่าไม่รู้มัน เป็นอะไรหรือเปล่านะ
Fourth question.
โอเค
Have you ever were as truthful as this one?
มา
All right. Grab your belongings from the back and step out of the room.
ออกกัน เย่ เอาโดรนมา โอเค ไม่เป็นอะไรเลยครับ มีแค่เจ้าโทสเตอร์มองเราอยู่อย่างเดียว
What a waste of time.
เดี๋ยวนะ ไอตอนแรกตรงนี้ยังไม่มีโดรนนี่
You don't even work.
หรือว่าโดรนอยู่ข้าง หลัง
What on earth are you doing this deep down anyway, partner?
สวัสดี บั
You know what?
งทางบังทาง
Follow me.
บังทาง
We can talk more inside.
บังทาง
It's not meant the same.
บังทางโอเค <laughs> เข้าไปไม่ได้ อะ เราลองเดินมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราไปก่อน
Careful here. It's not very sturdy.
ถ้าเราไปก่อนจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเหมือนตรงนี้ประตูมันเปิดยังไง โทสเตอร์เขาเปิดยังไง ผมไม่มั่นใจนะครับ อ๋อ นี่ น่าจะมีคีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ ใช่ ซึ่งเราก็ไม่สามารถเปิดได้ เพราะเราไม่มีนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีคีย์การ์ดอะไรเลย โทสเตอร์เปิดให้หรือเปล่า หรือว่าประตูมันเปิดเอง โทสเตอร์น่าจะเปิดให้ ใช่ ใช่
Welcome to the kingdom.
อ่ะฮะ มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอตอนจบเนี่ย เมื่อกี้นะก็คือตรงนี้มันโดนกั้น ไม่ให้เรากลับขึ้นไปตอนแรกผมกะจะกลับขึ้นไปนะ
It's not up to me to decide what to do with your partner.
ครับ
We need to talk to the Queen.
อ่ะฮะ ไปเลยเราไม่ไปด้วย
And when we do, show respect.
เราจะไม่ไปไหน เราจะยืนอยู่ตรงนี้ ดูซิว่าเขาจะคุยกันไหม เหมือนเขาไม่คุยกันเลยแฮะ อ่ะฮะ เอาแล้วโทสเตอร์หายไปไหน เอ้า เดี๋ยว โทสเตอร์ อยู่ไหนอะ ตรงนี้มองไม่เห็นนะ อ๋อ ตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็เท่าที่รู้นะ จิงโจ้เนี่ยเขามี The Naughty One ใช่ไหม ที่อยู่ข้าง
Your Majesty,
ใน ใช่ ตรงนี้เลย
I've finished the interrogation of the new captive.
อยู่ข้างใน เลย แต่ว่าเราไม่เห็นนะ
And how would you rate
โอเคระหว่างนี้เราจะเดินหนีได้ไหม
interrogation?
อ๋อ เดินหนีไม่ได้ครับ
Scale of 1 to 10.
อู้ระหว่างนี้เราเดินเข้ามาข้างในนี้ได้ครับ มีแต่พวกจีวาเนียมอะเป็นถังจีวาเนียมเต็มเลย
I'm sure you can understand.
โอ้ ผมอยากรู้ว่าข้างตอนจบเนี่ย ข้างบนเขาขึ้นกันไปยังไง เหมือนว่าเขาคุยกับโทสเตอร์ แล้วก็ มองเราอย่างเดียว
It's missing some crucial parts. Three to
ตอนนั้นไอตอนจบมันขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้นะครับ
Do you know where
อ๋อ ใช่ประตูตรงนี้ ตอนแรกมันปิดอยู่ครับ แล้วเมื่อกี้อะไรเนี่ย อะไรผ่านไป
Otherwise, it's in a conscious state.
<laughs> เราเหมือนว่าเรานำหน้าโทสเตอร์ไปก่อน โทสเตอร์บอก โทสเตอร์เดินช้ามาก แต่ว่าโอพิล่าเนี่ยตามเรามาเร็วมากครับหมายถึงลูกโอพิล่าแต่ว่าโทสเตอร์นี่คือช้ามากชักช้าแบบเหลือเกิน โอเค มาถึงแล้ว ประตูที่เราเปิดตอนแรกก็คือ อ๋อ โอพิล่า ผมขอเรียกลูกโอพิล่าว่าโอพิล่าไปเลยนะ เพราะว่าโอพิล่า bird เนี่ย มัน
The part we need should be in the administration room,
โอพิล่า bird เนี่ย chapter นี้น่าจะไม่ค่อยไม่ได้
within the ventilation corridors.
ปรากฏตัวนะ
Looks like the door's locked.
ฉะนั้นก็เรียกเป็นโอพิล่าไปเลยแล้วกันสั้นๆ เราต้องมาเหยียบตรงนี้ใช่ไหมโอ้เดี๋ยว เออ ประตูเขียว ใช่ เราไม่ได้เปิดนี่ประตูเขียวเนี่ย เราไม่มีคีย์การ์ดด้วย โอ้ โอ้ ข้างในนี้ ชัดเจนเป็นห้องลับเลยครับ ชัดเจนมากๆว่าเป็นห้องลับ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาเปิดอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยหานะคะว่าความลับคือยังไง โอเค ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปทำตรงนั้นมา ซึ่งก็อันนี้เนี่ย เท่าที่ผมไปหามานะครับ ประตูเนี่ย เราจะหากุญแจนี้ได้ไอตอนที่แนบแนบสู้กับบันบันไปนะครับ ที่แนบแนบขโมยมิสเตอร์คาร์บแมนไปนะครับ พอตรงนั้นเนี่ย พอมันสู้กันเสร็จปุ๊บ พอเราได้ part กลับมา แล้วเราเอามาใส่แล้วนะครับ พอเราเอามาใส่ปุ๊บ พอเรา part กลับมาใส่แล้วเนี่ย แล้วก็กลับไปที่เดิม แล้วน่าจะมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูเองนะครับ ผมรู้มาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ย อ่ะ พอเราเปิดใช่ไหม ตรงนี้ มันถ้าจะไม่ผิดมันมีคีย์การ์ดสีที่แบบส้มๆแดงๆที่มันเปิดประตูสีแดงอยู่ไอ้ตรงแบนๆนะครับ ไอ้ตรงที่แบนๆหิ้วมิสเตอร์คาร์บอบแมนไปที่เราได้คีย์การ์ดอันนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอามาเปิดเลย เพราะเรายังไม่มีคีย์การ์ดนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาเปิดด้วยละกัน แล้วก็ case update report เขาบอกว่า มันจะมี
When the Queen mentioned having many visitors in one day,
QR code ให้เราสแกนอยู่นะ ครับ เหมือนเขาบอกจะสแกนออก
I knew it had to be you.
มาได้เป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้ด้วย Oh my god ตรงนั้นมีเหมือน
Listen.
คีย์การ์ดหรือว่าเป็นเทปอะไรไม่รู้อยู่ด้วยในห้องสติงเกอร์ฟินเนี่ย ไม่เห็นนะตอนแรก แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ นอกจากว่าจะใช้ mod นะครับ แต่ว่าเราไม่มี ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอา mod มาจากไหนด้วย นี่ไงใช่ไหม ใช่ ตรงนี้นี่แหละ ใช่คีย์การ์ดสีแดงครับ โอเค ตอนนี้ผมอยากรู้นะครับไอตอนนี้เนี่ย
Lonely, but I got him a new friend.
ถ้าเกิดว่า เราวิ่งไปก่อนแบนแบนจะเป็นยังไง แบนแบนอาจจะวิ่ง
Now,
น่าจะวิ่ง ตามเราได้นะ
we wait.
เพราะแบนไปตอนนั้นวิ่งเร็วมาก แต่ว่าลองดูครับ นั่น แหละจังหวะ
Wait, no, Nab Nab.
นี้ ไป ไป วิ่งเลยครับ ตอนนี้นี่แหละ
We can't let Nab Nab take him.
ตอนนี้แหละ ไปเลยไปเลย ไปเลย เย้ ผมว่านะเดี๋ยวแบนแบนเขาก็แซงเราแหละ เพราะว่าแบนแบนเขาวิ่งเร็วมาก แต่ว่าเราลองวิ่งไปดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงแบนแบนก็แซงอยู่ดีอะ อันนั้นไงว่าแล้ว ประตูปิดทันไหม อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิดทัน ทัน โอ้ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ อ่ะ เล่นปลากัวไปก็ได้ ปลากัว ใช่ ปลากัวไม่ใช่ออบบี้แหละ อ่ะ ฮึบ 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 แล้วก็ฮึบ ไป ฮ่าฮ่า โอเค
I tried fixing you so many times.
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ พอเราเก็บอัน นี้ปุ๊บเราลองเอา part ไป
I have a few things I need to do around here.
ใส่ดู แล้ว ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีประตูอยู่ข้างในนะครับ
You'll go back without me. The elevator part should be around here somewhere.
เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรมันอยู่ข้างในนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะต้อง เราเอา part ไปใส่แล้วเราค่อยกลับมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคีย์การ์ดที่เป็นสีส้มก็แล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ มันคือตรงนี้ มันมีด้วยเหรอ มันเป็นแบบ This unit a break แล้วตรงนี้มัน มีเป็นเหมือนถ้วย <gasps> เทปลับ โอ้ ตรงนี้เราไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดเทปด้วยดีกว่า คลิปนี้คงยาวน่าดูแหละ มีความลับหลายอย่างเลยครับ ที่เรายังไม่ได้เห็น อ่ะ ตรงนี้มีโซเฟียสนะครับ โซเฟียสมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพอเรากลับมาโซเฟียสจะหายไปหรือเปล่า อ่ะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในห้องนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ห้องก็ <gasps> เป็นบาลีน่า อ่ะ ลองมาฟังดีกว่า มันเป็นเสียง
This is the second entry to the Toadster Archives.
อ่ะฮะโอเค
Criminal number 2,
อ๋อ เป็นครู
teacher, was captured near the elevator that goes down from the third floor, where a human was also captured earlier.
จับได้ ลิฟต์ ของชั้น
Unlike the snail,
อะไรชั้น3 มั้ง
the teacher was extremely hostile towards me, citing the missing student from her class as the reason she's even down here.
ที่ขึ้นไปชั้น-2 อะไรอย่างงี้เหรอ โอเค โอพิล่า เบิร์ดเอ้า
Numerous failed attempts to escape were recorded,
มีอยู่ในชั้นใต้ดินด้วยเหรอ มีทาท่าด้วย
but it appears she's finally given up.
อ่ะ คลิก เอา คลิก ไม่ได้ต้องรอฟังก่อน
Numerous objects were introduced in an attempt to calm her down, but only a few excess bowling pins seem to do the job.
โอเค อันนี้ โอ้ ใน trailer เลย จัมโบ้จอช
The teacher has been sitting in a corner since confiscation,
อันนี้ เอ้าแต่ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ
repeating the sentence, "I can't be late," to herself, over and over.
โอเค
Truly an interesting case.
โอเค อันนี้จบแล้วผมอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร อ๋อ แต่มันคลิกไม่ได้ แต่อันนี้คลิกได้ ผมขอไม่ฟังแล้วกันนะ เพราะว่ามันฟังแล้วมันยาว พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้เนาะ ไม่รู้ว่าแบบโดนจับยังไงไม่ต้องรู้หรอก เดี๋ยวเรามาฟังตรงเทปดีกว่านะครับ มาดูเทป โอเค ไม่รู้เทปลับอันนั้นจะบอกอะไรบ้างนะครับ จะเป็นอะไรมา โอ้ เจสเตอร์กับโทสเตอร์เหรอ มันเป็นภาพอะไรอ่ะ เหมือนพวกมันขยับอยู่ด้วยนะ แต่เจสเตอร์เหมือนเป็นมืออะไรก็ไม่รู้ด้วย What? โอ้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองกลับไปดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อ่ะ ตรงไหนตรงนี้ โอเค มาดูกันสิว่าโซเฟียสหายไปหรือเปล่า อ๋อ ยังอยู่ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราลืมเอา part ไปใส่นี่นา ใช่ เราลืมเอา part ไปใส่ โอเค เราต้องเอากลับไปใส่ โธ่ มากันอีกครั้งนะครับ ไปใส่มาแล้ว ดูซิว่าโซเฟียสยังอยู่จริงๆหรือเปล่า โอเค หายไปเลยไร้ร่องรอย หายไปเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงแบนๆ แล้วก็แนบๆที่สู้กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เตรียมตัว 3 2 1 ฮึบ โอ้ ว่าแล้ว คือมันมีประตูอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวมันมีพวกกระดาษโน้ตที่เราลืมเก็บอะไรตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่ามีแหละ น่าจะเก็บไปแล้ว โอเค เหลือแต่ทำไม อ๋อ มันมีเลือด แล้วก็เหลือแต่ เอ๊ะ ใช่เลือดหรือเปล่า เป็นเลือดสีฟ้าๆ เหลือแต่มิสเตอร์คอมบ๊อบแมนนะครับ โอเค อะ อะไรเนี่ย Open Sesame เปิดอันนี้เหรอ <gasps> โอ้ คีย์การ์ดสีเขียว โอ้ เย่ ทีนี้เราแค่กลับไปครับ อ่ะ กลับทางนี้ดีกว่า น่าจะเร็วกว่านะ ทีนี้เราก็เหลือแค่กลับไปแล้วก็ไปใส่คีย์การ์ดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เสียวตกมาก ไอ้ <laughs> ตรงนี้เนี่ย มาแล้ว โอเค ทีนี้ อ๋อ เราต้องกดอันนี้ใช่ไหมฮึบ โดรน มานี่เลย ทีนี้เราก็เพียงแค่ใส่เข้าไป ลุ้นกันว่ามันจะห้องลับนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ตึ๊บ เรียบร้อย เปิดออกมา รู้เลยว่าเป็นห้องลับครับ ชึบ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  <gasps> ตัวอะไรเนี่ย มันชื่อว่าไซรินเจียนนะ เขาบอกว่า be the surgeon to someone's broken heart เหรอ มันคือตัวอะไรเนี่ย หมอเหรอ เดี๋ยว ผมว่าน่าจะเป็นหมอหรือเปล่า เพราะเห็นแบบเครื่องมืออะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ เคส 27 type 6 Givanium Entrapment อะไรก็ไม่รู้ Possibility อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันของเขาครับ Oh my god ห้องลับ โอเค งั้นผมว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่main menu ได้ไหม ไปได้ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ journal ของเรานะครับ ตรงนี้ เป็นทั้งหมดของเราตรงนี้เลย มาเรามาดูcase update report นะครับ ผมไม่น่าเอามาได้หมดนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเนี่ยมันมี QR code ให้เราสแกนอยู่นะครับ แล้ว QR code พวกเนี้ยมันจะได้เป็นตัวหนังสือออกมานะครับ อ่ะ พอเราได้สแกน QR code ทั้งหมดนะครับ เราจะได้เป็นตัวนี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ซึ่งก็ถ้าเอาไปดูแล้วเนี่ย มันเปรียบเทียบเหมือนกับลิงก์ใน YouTube นะครับพอลิงก์ใน YouTube มันก็จะเนี่ยมีแต่ตัวพวกนี้แบบเป็นมั่วๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเปิด YouTube กันนะ Oh my god มีวิดีโอจริงๆครับ เป็นวิดีโอของ Euphoric Brother เลย แล้วก็เป็น unlisted ด้วยก็คือเป็นวิดีโอที่ต้องมีลิงก์เท่านั้นถึงจะเข้ามาดูได้นะครับ ก็ใครอยากดูเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์เขาโอ้โห คอมเมนต์คือเยอะมาก มีคนดูก็เยอะแล้วนะ แสดงว่าอาจจะมีคนแบบเจอเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่ะ มา So you are my savior อ่ะฮะ Thank you ขอบคุณมาก โอเค My friend and I will soon escape from our prison ก็คือเพื่อนของฉันและฉันจะหนีออกจากคุกในเร็วๆนี้หรอ และมันจะมีความวุ่นวาย What ออกจากพื้นที่ตรงนี้ตอนที่คุณยังสามารถออกได้ My fight is not with you. This is your only warning. เออ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ น่าจะไม่เกี่ยวกับคุณ นี่คือ warning คำเตือน ครั้งเดียวหรือเปล่า จบเหรอ โอเค ก็ความลับนี่ก็สุดยอดเลยนะ คือก็เป็นความลับที่ต่างจากภาคอื่นๆมากนะครับ ก็คือมีวิดีโอมาด้วย งั้นก็เดี๋ยวเรารอลุ้นภาคต่อไปนะครับ ความจริง teaser trailer ของอันนี้ก็ออกมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีเดียวตอนที่ Official Trailer ออกมาเลยนะครับ ของภาค 6 แล้วก็จะเป็นยังไงคอยติดตามแล้วกันนะครับ